ภาพศพเหมือนกันเดะ ตัวบิดเป็นเกลียว แขนขาหักพับ หน้าตาตื่นกลัว แต่ที่ต่างกันคือ ห้องนี้มันล็อกจากข้างใน หน้าต่างทุกบานใส่เหล็กดัด กล้องวงจรปิดหน้าห้อง ไม่จับภาพใครเข้าออกเลยตลอด สาม ชั่วโมง แล้วไอ้บ้าที่ไหนมันเข้ามาบิดกระดูกคนตัวใหญ่อย่างเสี่ยกำพล จนเละแบบนี้ได้ ผีทะลุกำแพงมาหรือไง เดี๋ยวนะ นี่มัน กลิ่นนี่อีกแล้ว ขี้ผึ้งอีกแล้ว ก้อนสีดำเหมือนเดิม วางอยู่บนกองเอกสารสัญญาเงินกู้ มันเหมือนกำลังหัวเราะเยาะฉันอยู่ จ้า แจ้งนิติเวชด่วน บอมมอมนัสว่าฉันเจอของเล่นชิ้นที่สองแล้ว และคราวนี้มันสดสดร้อนๆเลย
ท่ามกลางความวุ่นวายของสถานีตำรวจในยามสาย เสียงโทรศัพท์ดังระงมแข่งกับเสียงพิมพ์ดีด แสงไฟนีออนสว่างจ้าสาดส่องลงบนกองแฟ้มเอกสารที่วางระเกะระกะ กลิ่นกาแฟราคาถูกผสมปนเปกับกลิ่นกระดาษเก่าลอยอวนไปทั่วห้อง แต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้น บรรยากาศรอบโต๊ะทำงานของสารวัตรกฤษกลับตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก เขานั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ตาเขม็ง ราวกับกำลังพยายามมองหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในพิกเซลที่แตกพร่า
ปวดหัวชะมัด ยาแก้ปวดอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยจ้า ขอกาแฟแก้วหนึ่ง เข้มๆนะ เอาให้ตาค้างไปเลย